สวัสดีครับ จิตวิญญาณ หนึ่งศูนย์หนึ่ง จิตวิญญาณของผู้สร้างมนุษย์ The Lord Jesus Christ โดยธีรพงษ์เทพกรครับ คุณครับ เอ่อ ไปดูคลิปนี้กันครับ วันนี้ผมจะทำให้คุณดู เอ่อ อีโก้ในแบบที่คุณไม่รู้ ในแบบที่คุณ เอ่อ ไม่เคยเห็น ผมจะทำให้คุณเห็น ผมจะชี้ให้คุณดูว่าแบบนี้คืออีโก้ ไปดูกันครับ
มุมเขาอะก็คือ
อ่า
ให้การสมมติให้การห้าครั้งอย่างเงี้ยครับ
ฮะ
อืม
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สามห้าครั้งเนี่ยไม่เหมือนกันหมดเลย
เอ้าเหรอ
ใช่
อ้าว
คำให้การห้าครั้งของลุงพลไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่งเลย
ใช่
อืม
อันนี้ทางตำรวจบอกหรือว่าเราสังเกตการ
เท่า ตำรวจครับ
ตำรวจน่ะอืม
อ๋อลุงพลกลับกลายเป็นคนให้การไม่ไม่ตรงกันเลยห้าครั้ง
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเรื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่แรกเลย
เฮ้ย
เออว่าว่าคือแกพูดไม่เหมือนกันสักครั้ง คือผมเองก็เคยสัมภาษณ์แกคืออันนี้ไม่ได้ไปว่าลุงหรืออะไรอย่างนี้นะผมก็ฝากบอกลุงไปหลายครั้งแล้วว่าการที่จะพูดอะไรข้อเท็จจริงออกมาเนี่ยมันต้องชัดและต้องเหมือนเดิมถ้าไม่งั้นมันจะตกเป็นจำเลยสังคมแล้วก็กลายเป็นที่จับตามองว่าเฮ้ยคุณมันใช่หรือไม่ใช่
อืม อืม
อ่ะผมยกตัวอย่างวันนี้ผมมีโอกาสพูดไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกครั้งอย่างเช่นกรณีของโทรศัพท์
อืม
นะคือต้องบอกงี้ก่อนว่าลุงพลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะตอนที่เกิดเรื่องน้องชมพู่ลุงพลมีโทรศัพท์มือถือแค่หนึ่งเครื่อง
ทุกวันเนี้ย
อ่า
ทั้งบ้านเนี่ยนะทั้งบ้านเนี่ยมีหนึ่งเครื่องแต่ใช้ซิมเนี่ยสองอัน
อ่า
อ๋อ
คือในหนึ่งเครื่องเนี่ยจะมีสองเบอร์อยู่ในนี้
อ่า
นะฮะทีเนี้ยวันที่เกิดเรื่องเนี่ยผมก็มีโอกาสไปถามลุงพลอยู่เหมือนกันนะครับถามว่าเอ๊ะลุงพล เอ่อตอนที่ลุงรู้เรื่องเนี่ยลุงรู้ได้ยังไงว่าชมพู่หายไป ลุงก็บอกว่า ป้าแตนเนี่ยโทรมาบอก
อืม
ก็คือเมียเนี่ยโทรมาบอก
อ่า
อ่าตอนแรกบอกตกบอกแบบนี้นะฮะ แต่ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าเอ่อตัวสดิ้ง ซึ่งเป็นพี่ของชมพู่เนี่ย
อืม
ตอนที่ไปให้การกับตำรวจแล้วก็บอกกับคนอื่นก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ย พอรู้ว่าน้องหายก็เดินไปหาป้าแตนที่บ้านลุงพล
อ่า
แล้วก็ไปบอกป้าแตนว่า น้องหายให้ตามแม่หน่อย อ่าป้าแตนก็เอาโทรศัพท์มือถือนะฮะมาจากลูกชายซึ่งกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วก็มาโทรศัพท์หาสาวิตรีซึ่งเป็นแม่ของชมพู่ คำถามถามว่า ลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับ ทั้งทั้งที่ป้าแตนเนี่ย
โทรศัพท์อยู่บ้านนี้
โทรอยู่บ้านแล้วโทรไปหาแม่
อืม
อันนี้ลุงพลก็ต้องตอบให้ได้ ถูกว่า
โอ้ย
สองหลังจากนั้นลุงพลเองก็มาบอกบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกสดิ้งเดินไปบอก พอไปไล่ถามสดิ้งสดิ้งบอกว่า ไม่ไม่ได้ไปเจอลุงพลไม่ได้
ไม่ได้บอก
เจอลุง
บอกลุงพล
ไปบอกป้าแตน
ถูกไหม ถูกไหมอ่า สามหลังจากนั้นลุงพลเปลี่ยนอีกลุงพลบอกว่าอ๋อนู่นแน่ผมขับรถไปที่ไปรับพระ
ถูก อ่า
หลังจากนั้นกลับมาหาเมียมาสักสิบโมงกว่าถึงจะมารู้ข่าว แต่พระบอกไงไม่ใช่อาตมาเนี่ยถามว่าทำไมโยมถึงมาช้าจัง ลุงพลบอกว่าอ๋อพอดี หลานหาย
อ้าว
แสดงลุงพลรู้ไปก่อนแล้ว
รู้แล้ว
เข้าใจป่ะคือเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยคือลุงพลเนี่ยจะพูดเนี่ยไม่เหมือนกันแม้
ไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่ง
โอ้ย
สักครั้งเลยเออซึ่งซึ่งอันนี้ผมก็ตามก็มีการสัมภาษณ์ผมก็คุยผมก็เก็บอยู่ในใจมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่า
ใช่
ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงไง
ครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่เขาพูดคุยสนทนากันเรื่องเอ่อการพูดเอ่อไม่ตรงกันในแต่ละครั้งของลุงพล ให้การห้าครั้ง ก็พูดไม่ตรงกัน ให้การ วกวนไปไปมามาสลับกันไป กันมาทำไมลุงพลเป็นแบบนั้นลุงพลเป็นแบบนั้นจริงหรือไม่จิตวิญญาณหนึ่งศูนย์หนึ่งมีคำตอบครับนี่ไม่ใช่ลุงพลครับนี่ไม่ใช่ลุงพลครับนี่เป็นอีโก้ที่ควบคุมลุงพลครับ นี่เป็นอีโก้ที่ควบคุมลุงพลครับ อีโก้นะครับเอ่อมันมีลักษณะอะไรที่ไม่ชัดเจนไม่ตรงประเด็นกลับไปกลับมาสลับไปสลับมาบิดเบือนไม่เข้าใจ มันจะสร้างความไม่เข้าใจให้เกิดขึ้น ระหว่างมนุษย์ด้วยกัน แล้วความเข้าใจไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันสร้างให้กับ ตัวลุงพลเองนะครับ หมู่บ้านกกอกนะครับรวมทั้งลุงพลด้วยนะครับเป็นหมู่บ้านที่ใช้ชีวิตอยู่บนความคิดทั้งหมู่บ้านเป็นหมู่บ้านอีโก้นะครับลุงพลก็มีอีโก้นะครับเอ่ออีโก้นะครับถ้าเราไม่ฆ่ามันนะครับมันจะคล้ายๆว่า เอ่อให้คุณให้ประโยชน์ก่อนในช่วงแรกเอ่อเห็นว่าลุงพลดังขึ้นมาได้นะครับอ่าเสร็จแล้วมันจะทำร้ายแล้วก็ทำลายชีวิตคนมีอีโก้ เพราะนี่คือลักษณะ nature ของอีโก้การทำร้ายและทำลายนะครับเอ่อตอนแรกๆนะครับเอ่อจะเห็นว่าลุงพลเขาให้การวกไปวนมาสลับไปสลับมาอันนี้นะครับมันเป็นอีโก้ที่มันกำลังเติบโต คล้ายๆว่าขึ้นในลุงพลแต่ลุงพลเขาไม่รู้ตัวมันทำให้ลุงพลเอ่อ พูดไปอย่างนั้น เพราะว่าเอ่อเขาใช้ชีวิตอยู่บนความคิดเขาก็เลยพูดออกไปตามความคิดหมายความว่าพูดออกไปตามความคิดที่อีโก้มันควบคุมเขาและมันก็ส่งให้เขาครั้งนี้ให้การอย่างนี้บอกอย่างนี้ครั้งต่อไปพูดอีกอย่างหนึ่งครั้งต่อไปพูดอีกอย่างหนึ่งและลักษณะการพูดเนี่ยครับเอ่อลุงพลนะครับ เขาจะรู้สึกว่าเขาพูดจริง แต่ที่อีโก้มันส่งมาให้เขาพูดอ่ะเป็นความคิดที่ส่งมาให้เขาพูดอ่ะ มันเป็นสิ่งที่บิดเบือนไม่จริงเป็นสิ่งที่อำพรางเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจแต่ลุงพลเขาจะไม่รู้ตัวเพราะว่าอีโก้มันหลอกเขาให้เขาพูด ซึ่งเขาจะคิดว่าเขาพูดความจริง แต่ไม่ใช่มันกลายเป็น nature กลายเป็นธรรมชาติกลายเป็นลักษณะนิสัยของเขาไปแล้วที่เขาเป็นคนพูดอย่างนี้ครูพูดคลุมคลุมเครือพูดไม่จริงพูดบิดเบือนพูดไม่ตรงประเด็นพูดเลี้ยวเบนอันนี้แหละครับเป็นลักษณะนิสัยของอีโก้ที่มันเข้ามาเนียนไปกับตัวตนอีโก้ของลุงพลและมันก็ควบคุมชีวิตลุงพลผ่านความคิดที่มันส่งมาให้ลุงพลทำให้ลักษณะธรรมชาติ ของลุงพลนะครับมีนิสัยอย่างนี้เขาเลยพูดกลับกอกวกไปวนมาคนอื่นอาจจะคิดว่าลุงพลพูดไม่ตรงลุงพลพูดไม่ตรงความจริงแล้วอย่าโทษลุงพลครับลุงพลเขาเข้าใจว่าเขาพูดตรง เขาพูดตรงเพราะเออเขาพูดตามความคิดที่อีโก้มันส่งให้เขาพูดซึ่งมันจะส่งมาแบบ เออผิดผิดถูกถูกบ้างส่งมาแบบทำลายเขาอะทำให้เขาดูแบบว่าเออไม่น่าไว้ใจเงี้ยมันจะส่งมาแบบ ไม่ครอบคลุมประเด็นมันจะส่งมาแบบเออ ไม่เป็นเรื่องเป็นราวไม่เป็นชิ้นเป็นอันมันจะส่งมาเป็นท่อนท่อนท่อนให้เขาพูดเฉพาะเออท่อนใดท่อนหนึ่ง เออแล้วคนที่รับฟังเนี่ยก็จะรับฟังแล้วก็จะรู้สึกหรือแล้วก็จะคิดไปในอีกแบบหนึ่งว่าเอ๊ะมันทำแม่งทำแม่งมันไม่ตรงประเด็นมันไม่ถูกต้อง อันนี้แหละครับอีโก้มันทำร้ายทำลายเอ่อลุงพลอย่างนี้นะครับเพราะลุงพลไม่ฆ่าอีโก้แล้วเขาใช้ชีวิตอยู่บนตัวตนอีโก้ตอนแรกมันให้คุณครับให้เขาดังแล้วก็เออมันจะค่อยๆทยอยทยอยทำลายเขาไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้เราจะเห็นข่าวว่าลุงพลเขามีเรื่องมีราวกับเอ่อนักข่าวเห็นไหมครับเออก็เพราะว่าอีโก้ที่มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆตอนแรกมันจะเติบโตอย่างเงียบๆในลุงพลนะครับพอมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆจนลุงพลดังเนี่ยเขาก็จะแสดงออกความเป็นอีโก้มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันไม่ใช่ตัววิญญาณของลุงพลครับอันนี้มันคืออีโก้ที่ควบคุมเอ่อลุงพลครับ อีโก้นะครับผมจะบอกสรุปง่ายๆสั้นๆอย่างนี้คือเป็นอะไรที่ทำให้เกิดความไม่เข้าใจเป็นอะไรที่มันทำลายการสื่อสารของมนุษย์มันทำให้มนุษย์ ผิดพ้องหมองใจทำให้มนุษย์ไม่เข้าใจกันถึงได้เป็นเรื่องวุ่นวาย ในหมู่บ้านกกอกถึงได้เป็นเรื่องวุ่นวายที่เขาติดตามกันทั่วทั้งประเทศก็เพราะอีโก้นะครับคนในบ้านกกอกนะครับแต่ละคนไม่ฆ่าอีโก้และแถมอีสำนักข่าวอมรินทร์ไปแต้วข่าวให้ข่าวนี้มันดัง มันก็ไปกันใหญ่บานกันใหญ่อีโก้มันก็เลยเข้ามาลุมเข้ามาเข้ามาเข่นฆ่ากันโดยใช้เอ่อคล้ายๆว่ามนุษย์เป็นเอ่อเครื่องมือ อันนี้คือหน้าที่ของมันเลยคือทำลายทำลายมนุษย์เพราะว่าลักษณะธรรมชาติของพลังงานของมันน่ะมันเป็น พลังงานของความชั่วร้ายมันต้องทำอย่างนั้นมันไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้มันไม่ทำร้ายแล้วมันมันไม่ทำลายชีวิตมนุษย์ไม่ได้มันต้องทำร้ายและทำลายเราทุกคนนะครับมีหน้าที่กำจัดอีโก้หรือฆ่าอีโก้ในแต่ละคนเนี่ยออกไปพอฆ่าอีโก้เสร็จแล้วเราก็จะมีวิญญาณนะครับเอ่อการไม่มีอีโก้เนี่ยจะทำให้เอ่อเราใช้ชีวิตด้วยวิญญาณคือใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์ ไม่ได้ใช้ชีวิตด้วยความคิดนะครับการใช้ชีวิตด้วยความรู้สึกและอารมณ์เท่านั้นจะทำให้คุณมีชีวิตของคุณที่แท้จริงโอเคครับวันผมชี้ให้แล้วนะครับอันนี้แหละครับเป็นอีโก้หวังว่าคุณจะเอาเอ่อความรู้ของผมไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันแล้วมองให้เห็นมองให้ออกว่า อีโก้มันเป็นยังไงโอเคครับเอ่อวันนี้ผมลาไปก่อนครับขอความกรุณาสนับสนุนเป็นค่าใช้จ่ายรายวันให้ผมด้วยนะครับบริจาคได้ที่เบอร์พร้อมเพย์ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สอง เก้า เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สี่ โอเควันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ